เคลียร์
เออ
ไม่ต้อง
ได้นี่
เออ
มาถ่ายเลย
เออ
เอามาเคลียร์ได้นี่มาเคลียร์ได้นี่
โอ้ย มาเครียดเลยนี่เสียวได้เลยนี่
เอาเท่าใดก็ว่ามา
อืม
จักแสนจักใด
เอาจากแสน
ห้าแสน
ฮะ
ค่างอห้าแสน
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อติโท
เจ๊วายบอกว่าห้าแสนเท่านั้น
สวยบ่ สวยบ่
พ่อว่าแค่ไหนเหมาะก็ตามที่พ่อว่านั่นแหละ
โอ้
เออ
แต่ก็อย่าให้น้อยหน้าเออ
เออ
จักสามพันห้าบ่ได้บ่มีเท่านี้เนาะ <laughs> มันเก็บเงินเฮ็ดบ้านอยู่บ่ทวนก็ได้โอ้ยเอาเอาจะไปขายนาดอกเอาเดี๋ยวจะไปคุยกับบ่ทวนนี่นิดนึงเดี๋ยวสิโทรหามันก่อน
โอ้ ย
ลุงพ่อ
โอ้ยโพดว่าสร้างแพ้ร้านแพ้เนาะ
อืม
จะเป็นศาสตร์
มันน่าโมโหไหมล่ะพี่เอว่ามันเกินไปไหมล่ะ
เออ ใช่ เออ
หน้าแทบจะมุดอยู่แล้ว
เออ
มุดเลย มุดเลยต่อไปนี่มุดเลย
เออ เออ
ไม่ต้องสนใจหรอกว่าตัวเองมีฟงมีแฟนอะไม่ต้องคิดหรอก
เออ
นี่อยู่ข้างพี่นะพี่รู้ไหมนี่เป็นน้องอย่าไปใจอย่ามาจับ
เออ
อยู่ข้างพี่ต้น
เออ
ไม่ได้อยู่ข้างเจ้าวายเลย พี่เข้าใจไหมถ้าทำแบบนี้อีกนะเออ
เออ
พาเจ้าวายไปหาผู้บ่าวใหม่
เออ
จบจบ
โอ้ยเนาะ
เจ้าก็ต้องฮักเดียวคือข้อย
เออ จำไว้เด้อตาตัวเอ้ย